ตอนนี้กลับแล้วครับ ก็เจอน้องๆแฟนคลับดาราไทยคนเขมรอะไรเงี้ย ก็กลับแล้วกำลังไปสนามบิน รำมวยหก หกดอลลาร์สามพันเจ็ดกับหก ก็โอเคนะ จะได้ห้าด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเจ็ดต่อรองมากปวดขา ขามาก เนี่ยก็บ้านเมืองก็ คือฝุ่นเยอะนะ แต่ว่าอากาศดีมาก ไปไหนคนไกลตกเสื้ออากาศมันสดชื่นมันต้นไม้เยอะกว่า มันเหมือนแบบยังบริสุทธิ์กว่าเมืองบ้านเรา แล้วก็แต่ว่าเขากำลังแบบ being construct อะเยอะมากอะคือแบบกำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้าง ตึกนิคมอุตสาหกรรมคือแบบ หมู่บ้านตึกที่อยู่คอนโดเยอะ พอมันกำลังก่อสร้างเยอะ มันก็ช่วยไม่ได้ที่แบบ มันจะต้องมี ฝุ่นเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นทริปที่ happy มากแต่มาคนเดียวนะ เฮ้ยคราวหน้ามาใหม่ บ๊ายบาย